สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้ก็ไม่ต้องให้แอดวานรวบรวมหรอกมีเนาะบล็อกเกอร์เขาไปรวบรวมมาให้นะคะเขาก็รวบรวมผู้หญิงที่ปรากฏเป็นข่าวบนโลกออนไลน์กับคุณเฝิงเส้าเฟิงนะคะหลังจากการหย่าร้างกับคุณจ้าวลี่อิงซึ่งตอนนี้เวลาผ่านไปก็เร็วเนาะแบบ4ปีเรียบร้อยไปเรียบร้อยนะคะก็ข่าวนี้เนาะเอามาในวันที่จริงๆเขาลงรวบรวมไว้ตั้งแต่วันที่ 21 สิงหาคมปี 2025 นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตามเนื้อข่าวมีใครบ้างมาที่เรื่องราวอันนี้ก่อนเลยเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยจ้าวลี่อิงกับเฝิงเส้าเฟิงเองเขาเป็นอดีตคู่รักที่น่าอิจฉานะแต่ว่าในที่สุดแล้วก็กลับล้มเหลวในการที่จะมีความสุขเป็นแบบครอบครัวอันยาวนานร่วมกันนั่นเองค่ะซึ่งมันก็แตกต่างจากชีวิตในละครของ เซิงหมิงหลานนะคะกับทางด้านกู่ถิงเย่ซึ่งพวกเราชอบมากเลยใช่ไหมตำนานหมิงหลานนะคะในเรื่องนั้นชีวิตสมรสนะคะ3ปีของพวกเขาผ่านไปอย่างรวดเร็วเลยเช่นเดียวกับชีวิตรักนะคะของเฝิงเส้าเฟิงที่มักเต็มไปด้วยเรื่องราวขึ้นขึ้นลงลงค่ะแล้วก็การเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบโรแมนติกซึ่งคนแรกที่โดนมาชื่อมาด้วยกันโดยตลอดคือหนีหนี เนี่ยนะคะตอนนี้เธอคงพบหนทางของเธอเองแล้วเธอไม่มีข่าวใดๆกับคุณเฝิงเส้าเฟิงอีกแล้วนะคะเอาตัวไปอยู่ไกลๆหน่อยคุณหนีหนีเนี่ยคุณแม่ของคุณเฝิงเส้าเฟิงชอบนะคะด้วยชาติตระกูลด้วยอะไรหลายๆอย่างเนาะที่บ้านหนีหนีเขาก็มีธุรกิจมากมายอะไรเงี้ยก็เลยชอบอยากได้มาเป็นลูกสะใภ้นะคะแต่แล้วก็จับพลัดจับผลูนะคะเพื่อนๆก็ไม่ใช่หลังจากถัดจากนี้หนีมานะคะก็เป็นข่าวความสัมพันธ์สั้นๆนะคะของเฝิงเส้าเฟิงกับคุณหลินอิ่นนะคะแหมระดับนางเอกทั้งนั้นนะคะแต่สังเกตว่าหนีหนีกับหลินอิ่นมีสไตล์คล้ายๆกันนะคะเป็นสาวแบบเท่ๆเฉียวๆหน่อยเป็นลุคนางแบบอะไรเงี้ยค่ะเอาล่ะแต่ตอนนี้หลินอิ่นก็เป็นนางเอกสาวที่มีผลงานมากมายหลายเรื่องนะคะเพื่อนๆอันนี้เล่าให้เพื่อนๆฟังอัปเดตเฉยๆอ่ะต่อมานะคะก็เป็นเรื่องราวที่คุณเผิงเส้าเฟิงเองเนี่ยก็มาใช้ชีวิตอยู่กับคุณจ้าวลี่อิงซึ่งคุณจ้าวลี่อิงก็แบบคลอดลูกเนาะแล้วก็แน่นอนก็ มีข่าวเล็ดลอดออกมาเรื่อยๆเลยว่าสถานะของคุณจ้าวลี่อิงเนี่ยรู้สึกแบบอึดอัดไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ค่อยมีความสงบนิ่งทางอารมณ์สักเท่าไหร่แล้วก็แน่นอนคุณเฝิงเส้าเฟิงเองก็เป็นเหมือนแบบคุณชายผู้เอาแต่ใจเนาะอารมณ์เขาก็ขึ้นขึ้นลงลงด้วยเช่นเดียวกันถ้าตามข่าวบันเทิงเขาเขียนแบบนี้แอดหวานเองก็ไม่ได้ไปรู้ไม่ได้ไปสนิทใกล้ชิดนะคะเอาตามข่าวนะเพื่อนๆเสพข่าวก็รู้ไว้ใช่ว่าอะประวัติความรักนะคะของคุณเฝิงเส้าเฟิงนั้นก็ทำให้ใครๆต่างก็รู้ว่าตัวเขาเองก็มีดีของเขาอย่างน้อยเขาก็ร่ำรวยด้วยอะไรด้วยแล้วก็ผลงานที่เคยผ่านมาในวงการบันเทิงก็มีช่วงหนึ่งที่เขาแบบเป็นตัวท็อปอยู่อะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าตอนนี้ผ่านช่วงเวลาเขามาแล้วตอนนี้อายุเขาเข้าสู่ประมาณ47ปีแล้วนะคะก็ยังคงดู ดูหนุ่มมากในลักษณะของผู้ชายอายุ 47 ที่ใกล้ๆ 50 อะไรเงี้ยเขาก็ดูแลตัวเองเป็นอย่างดี แล้วก็มีภาพบางทีก็ คือจะเรียกว่าภาพหลุดไหมคือเขาก็ใช้ชีวิตตามปกติเราก็จะเห็นว่าเขาเนี่ยทั้งดื่มแล้วก็ทั้งสูบบุหรี่ด้วยอะไรเงี้ยมันเหมือนจะเป็นมาตรฐานของผู้ชายจีนป่ะที่สูบบุหรี่จัดอะไรเงี้ยนะคะซึ่งโอ้ไม่ชอบเลยเนาะแต่อย่างไรก็ตามไม่น่าเชื่อว่าหล่อๆแบบนี้เขาก็สูบนะเพื่อนๆจริงมีดาราหล่อๆหลายคนในวงการบันเทิงจีนนะที่เขาสูบบุหรี่แต่พวกเขาก็ต้องพยายามเก็บเอาไว้นะคะภาพลักษณ์แบบนี้ก็ต้องไม่โชว์ออกมานั่นเองค่ะแล้วต่อมาในวันที่4สิงหาคมปี 2024 นะคะเขาก็มาเป็นข่าวอีกครั้งคราวนี้นี่โอ้โหค่ะปาปาลัสซี่เนาะไปจับภาพได้ว่า เขาไปกับแฟนสาวคนหนึ่งซึ่ง หน้าตาของแฟนสาวเนี่ยก็เป็นบล็อกเดียวกับทางด้านของแฟน คนที่เคยเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่มีสัมพันธ์กับคุณหวงเซียวหมิงอ่ะเพื่อนๆบล็อกเดียวกันเลยคือหน้าแบบนี้คือหน้าสวยหน้าสวยแต่เหมือนเป็นหน้าแบบศัลยกรรมมาบล็อกเดียวกันอะไรเงี้ยแล้วก็ พวกเขาเดินอยู่ด้วยกันข่าวที่ออกเนาะเคมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาคือมันก็เห็นได้ชัดว่ามันต้องแบบมันหนิดหนมอ่ะมันมีจับไม้จับมือมันมีโน่นนี่ใช่ไหมคะก็ได้รับความสนใจตั้งแต่ปีสิงหา 2024 มาเรื่อยๆแม้กระทั่งถึงเดือนพฤศจิกายน 2024 แต่ว่านะคะคุณเฝิงเส้าเฟิงออกมาปฏิเสธความสัมพันธ์อย่างรวดเร็วเลยนะคะผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาชื่อว่าโจหลินเจียเพื่อนๆแล้วก็ พอฝ่ายชายปฏิเสธเนาะทางโจหลินเจียเองก็พูดติดตลกว่าโอ้ยเนี่ยไม่หรอกฉันเนี่ยเนี่ยหน้าเหมือนคนทั่วไปเลยอะไรเงี้ยนะคะใช่ฉันเหรออะไรเงี้ยก็ไม่นานนักพวกเขาก็โดนถ่ายรูปร่วมกันอีกอ๋อไม่ใช่ยูเหรอไม่ใช่ยูปาปาลัสซี่ก็ไปถ่ายซ้ำอีกเพื่อนๆค่ะ อยู่บนเดินบนท้องถนนเดียวกันนะคะซึ่งทั้งคู่ก็ดูว่ามีความผ่อนคลายแล้วก็เป็นธรรมชาติมากเลยแต่อย่างไรก็ตามรูปพวกเขาเยอะปาปาลัสซี่ตามกันฉ่ำเลยนะคะก็บอกปฏิสัมพันธ์ระหว่างเฝิงเส้าเฟิงกับโจหลินเจียเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งเดือนมิถุนายนนะคะปี 2025 ค่ะทั้งคู่เนี่ยไปเข้าร่วมงานเลี้ยงนะคะอาลิฟลีด้วยกันในโจหลินเจียถึงกับกล่าวอำลานะคะ อาลิฟลีอย่างล่าเริงด้วยก็แสดงให้เห็นถึงความกลมกลืนนะคะเพราะว่างานนี้มันเป็นกลุ่มเพื่อนของคุณเฝิงเส้าเฟิงเนาะกลุ่มในสังคมชั้นสูงของเฝิงเส้าเฟิงเขานะคะก็ <laughs> คนก็บอกว่าตกลงคบกันหรือยังนักข่าวก็แบบอยากรู้เนาะแต่อย่างไรก็ตามเขาก็เงียบๆกันอยู่หลังจากที่ปฏิเสธไปเมื่อช่วงปลายปี 2024 นะแต่ว่าเขาก็ไปด้วยกันฉ่ำเลยเพื่อนๆค่ะแต่ว่าทั้งคู่เนี่ยอายุห่างกันเยอะนะห่างกันประมาณถึงประมาณ 18-19 ปีด้วยกันน่าจะ 18 ปีนะเพื่อนๆห่างกันก็ทำให้เฝิงเส้าเฟิงเองก็เหมือนอยู่ในสถานะที่คนแซวว่าวัวแก่กินหญ้าอ่อนอะไรเงี้ย <laughs> ก็ว่าไม่ได้เนาะเขาก็บอกแต่ว่าวัวแก่แบบตัวนี้เขามีครบทุกอย่างไงเพื่อนๆนะก็เลยเป็นเหมือนวัวเนื้อทองวัวเคลือบเพชรเคลือบทองอะไรก็ว่าไป นี่อย่างไม่ต้องสงสัยนะคะก็ชวนให้แบบคนเขาก็นึกถึงความสัมพันธ์ครั้งก่อนๆอย่างตอนมีข่าวกับคุณหลินอินนั่นคือปี 2016 นะคะแล้วก็ ในตอนนั้นภาพของพวกเขาอ่ะถูก ปาปารัสซี่ถ่ายแล้วก็มันก็กว้างขวางเลยโดนแชร์ไปซึ่งขณะนั้นหลินอินเองก็อายุ 20 ปีเองนะคะแต่ว่าคุณเฝิงเส้าเฟิงเองเนี่ยก็บวกไปตอนนั้นเขาก็ 38 39 ก็ห่างจากคุณหลินอินก็เยอะอยู่แต่ว่าอะไรก็ตามมันจบไปแล้วนะจุดนั้นเราก็ผ่านไปทีนี้พอมาคนใหม่โจหลินเจียคนนี้นะคะก็ห่างกันอีก 18 ปีเช่นเดียวกันค่ะเอาละค่ะทีนี้ ความสัมพันธ์ของคุณเฝิงเส้าเฟิงเนาะกับคุณเจ้าลี่อิงไม่ต้องเล่าแล้วเนาะก็รู้กันอยู่ว่าได้ร่วมงานกันหลายๆเรื่องเลยในตอนนั้น <laughs> ฝ่ายชายก็เลือกแต่เจ้าลี่อิงไปเป็นนางเอกเนาะจนกระทั่งได้เป็นคู่รักกันอย่างแท้จริงแล้วก็ไปจดทะเบียนสมรสกันนะคะก็เรียกได้ว่าเปิดเผยทะเบียนสมรสขึ้นมาช่วงวันที่ 16 ตุลาคมนะคะขนลุกกันไปเลยทีเดียว <laughs> แล้วก็ทุกคนก็รอว่าจะมีการจัดงานแต่งงานอะไรที่ยิ่งใหญ่เมื่อไหร่นะคะแต่แล้วมีนาคม 2019 ก็มีบุตรนะคะเป็นบุตรชายออกมาน้องเสียงเสียงนะคะซึ่งก็มีความน่าจะน่ารักมากๆเพราะว่าได้เห็นรูปแค่รูปเดียวเท่านั้นที่เปิดหน้าที่เคยเปิดไว้นะคะจากนั้นเนี่ยก็ด้วยความที่คุณเจ้าลี่อิงเองเธอเป็นคนที่แบบชอบทำงานแล้วก็รักการทำงานในวงการบันเทิงแล้วตอนที่เธอแบบตั้งท้องนั้นเธอก็อยู่ในจุดพีคของงานของการของเธอในวงการบันเทิงเพราะฉะนั้นเธอก็อยากกลับมาเนาะแล้วก็มีข่าวมากมายว่าครอบครัวฝ่ายชายก็อยากจะได้ลูกเพิ่มหลานเพิ่มอยากให้เจ้าลี่อิงมีลูกเพิ่มแต่เจ้าลี่อิงก็ไม่อยากมีก็ไม่เป็นไรก็มีการหย่าร้างกันเกิดขึ้นนะคะทางคุณเจ้าลี่อิงเองไม่ค่อยได้มีข่าวเรื่องราวเกี่ยวกับผู้ชายอะไรเท่าไหร่ก็จะมีก็ช่วงล่าสุดก็มีแค่อะไรนะผู้กำกับคนหนึ่งใช่ไหมคะเจ้าเต๋ออินอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องราวก็ออกมาเปิดเผยเรียบร้อยแล้วคุณเจ้าลี่อิงเขาปฏิเสธนะคะไม่มีอะไรในกอไผ่แล้วก็แน่นอนคุณเจ้าลี่อิงเธอทำงานด้านเบื้องหลังด้วยเป็น investor ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นผู้กำกับนะเจ้าเต๋ออินผู้นี้นะคะก็เหมือนกับแบบ คงจะมาประสานเรื่องธุรกิจมากกว่านะคะแล้วก็ความสนิทสนมเนี่ยก็คือตอนที่เป็นข่าวก็คือเขาสามารถจะอุ้มนะลูกชายของเจ้าลี่อิงได้ด้วยแล้วก็ไปไหนมาไหนกับลูกชายของเจ้าลี่อิงได้ก็เลยมีคนจุดประเด็นกันขึ้นมานั่นเองนะคะแต่ว่ามันก็จบไปแล้วนะสำหรับเรื่องราวของคุณเจ้าลี่อิงแล้วก็ต่อมานะคะคุณเฝิงเส้าเฟิงเองเนี่ยก็ข่าวกับคุณโจหลินเจียเงียบกิ๊บเงียบกิ๊บเงียบไปแล้วนะเพื่อนๆแล้วก็มาโผล่ มาโผล่ในเดือนที่ผ่านมาเนาะสิงหาใช่ไหมมีข่าวลืออย่างหนักว่าเขาแบบประกาศแต่งงานอย่างเป็นทางการนะคะกับคุณ อันนี้เป็นข่าวแบบที่ไม่มีที่มาที่ไปใดๆทั้งสิ้นเลยนะเพื่อนๆอย่าไปเชื่อนะคะกับคุณจิงเถียนสาวสวยของพวกเรานะคะทุกคนก็แบบงงเป็นไก่ตาแตกเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องแอบแต่งแล้วไปรักกันอะไรตอนไหนถึงแม้ว่าทั้งคู่เนี่ยคุณเฝิงเส้าเฟิงกับคุณจิงเถียนจะมีผลงานนะคะละครย้อนยุคด้วยกันเรื่องหนึ่งซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่ารักเนาะติ้งอ๋องเหมือนกันเรื่องนั้นพระเอกของเราติ้งอ๋องนะคะก็โดนนางเอกของพวกเราคุณจิงเถียนเตาะไปเรื่อยๆน่ารักมากเรื่องนั้นแต่อย่างไรก็ตามก็เป็นแค่เพื่อนร่วมงานเฉยๆนะคะทั้งคู่ค่ะ คือในวันแรกยังไม่ได้ออกมาปฏิเสธเนาะแต่ว่าอีกวันหนึ่งนะคะก็ออกมาทั้งคู่เลยทั้งแบบตัวแทนอะแล้วว่าก็คือมาบอกว่าไม่ใช่ไม่มีที่มาที่ไปแต่อย่างใดทั้งสิ้นเลยนะคะ <laughs> มันไม่มีที่มาที่ไปจริงๆนะคะก็ทั้งคู่ก็ปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริงแล้วก็คนที่เต้าข่าวขึ้นมาก็จะต้องไปโดดเดี่ยวที่หน้าบัลลังก์ศาลแน่นอนนะคะก็งงกันไปหมดเลยเกิดอะไรขึ้นอยู่ๆเฝิงเส้าเฟิงกับจิงเถียนมายังไงกันนะคะจริงแล้วคุณจิงเถียนของพวกเราเนี่ยเธอโสดนะคะไม่น่าเชื่อเลยว่าเธอจะโสดมานานขนาดนี้แฟนคนเดียวนะคะที่แอดวานไปขุดมาได้ <laughs> ที่แบบเคยมีข่าวแบบแน่นๆแล้วก็น่าท่าทางน่าจะเป็นจริงก็คือช่วงปี 2018 นะคะคุณจิงเถียนของพวกเรานั้นกับคุณจางจี้เคอร์นะคะคุณจางจี้เคอร์นั้นเป็นถึงนักปิงปอง ของชาติอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนักกีฬาชาติ <laughs> นักกีฬาชาติจีนเลยนะคะจางจี้เคอร์นะคะเนี่ยเคยเป็นแฟนของคุณจิงเถียนมาก่อนแล้วพวกเขาได้ประกาศความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการด้วยนะคะคนหนึ่งสวยสะดุดตานะคะระดับซุปตานะคะในปี 2018 ก็มีผลงานเป็นนางเอกมาแล้วเรียบร้อยสำหรับคุณจิงเทียนค่ะแล้วก็คนหนึ่งนะคะคุณจางจี้เคอร์ก็เป็นนักกีฬาทีมชาตินะคะทีมชาติจีนปิงปองด้วยทั้งคู่นั้นเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรคู่แท้คู่เก่งสมกันดังเขาเรียกว่าอะไรสวงสวรรค์โอเวอร์ไปฝ่ายหญิงสวยมากเพื่อนๆค่ะฝ่ายชายหล่อแบบปกติชายจีนเป็นความหล่อที่คนจีนควรจะเคมเอาไว้อันนี้หรือหล่อแบบจีนๆนะคะตาตีๆอะไรก็ว่าไป โอ้ยแต่ละคนจีนบางทีเราก็งงๆกับตรรกะความคิดเขาเนาะแอดวานกระซิบไงแอดวานเคยบอกเพื่อนๆแล้วว่ามาพวกเหล่าบรรดาคนจีนเขาเคมว่าความหล่อแบบคุณซ่งหวยหลงอ่ะคือหล่อแบบคนจีนเพื่อนเข้าใจใช่ไหม <laughs> โอ้ยตายนะอ่ะกลับมาที่เรื่องของคุณจิงเถียนค่ะเพราะฉะนั้นแล้วคุณจิงเถียนเนี่ยเธอแบบยังไงดีอ่ะพอหลังจากนั้นอ่ะประกาศเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมก็ทุกอย่างมีเขาเรียกอะไรมีความน่ารักแล้วก็คุณจางจี้เคอร์นะดูแลคุณจิงเถียนราวกับองค์หญิงเลยในความสัมพันธ์ที่พวกเขาแบบเป็นแฟนกันในครั้งนั้นนะคะแต่อย่างไรก็ตามทุกคนก็แบบงงกันไปหมดเลยนะคะว่า ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาก็คือเลิกกัน แล้วเลิกกันในลักษณะที่ไม่ใช่ต้นเหตุเกิดจากคุณจิงเถียนนะเพื่อนๆต้นเหตุเกิดจากฝ่ายชายนะคะ ผู้ที่หล่อแบบชายจีนเนี่ยค่ะไปเขาเรียกอะไรดีมีมือที่3มีมือที่3ในความสัมพันธ์นะคะ ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้ไม่ยืดยาว แล้วก็พวกเขาก็ตัดสินใจแยกทางกันนั่นเอง ในตอนที่แบบประกาศว่าคบกันเขาประกาศไง เพราะฉะนั้นในตอนที่เลิกกันพวกเขาก็พอตัดสินใจได้แล้วก็ประกาศเช่นเดียวกันนะคะคุณจิงเถียนก็ประกาศ ซึ่งทุกคนต่างงุนงงว่าทำไมทั้งคู่นั้นถึงแบบเลิกลากันเข้ากันได้ดีนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยมันก็มีอยู่2อย่างก็คือนักข่าวเขาไปขุดมา นั่นก็คือว่าประเด็นที่1คือคุณจางจี้เคอร์นั้นน่ะมีหนี้สินล้นพ้นตัว อันนี้คืออันที่1ไม่รู้จริงหรือเปล่านะเพื่อนๆแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่มันอยู่บนสื่อบันเทิงของจีนนะคะ1คือมีหนี้สินล้นพ้นตัวเลยนะคะ แล้วก็2ก็คือมีผู้หญิงแล้วก็สิ่งที่แบบรุนแรงมากก็คือว่าคุณจางจี้เคอร์เนี่ยมันเป็นข่าวนะเพื่อนๆ ก็คือว่าจะใช้วิดีโอส่วนตัวภาพแบบส่วนตัวแบบภาพโป๊ภาพนูดของคุณจิงเถียนมาเป็นเครื่องต่อรอง เพื่อที่จะให้ได้เงินเขาจะเอาเงินนะไปใช้หนี้โน่นนี่นั่นเองนะคะ ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็สร้างความเจ็บปวดให้กับคุณจิงเถียนอย่างหนักหน่วงเลยทำให้เธอนั้นเจ็บปวดอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็ยังไงดีล่ะ เธอก็แบบเหมือนเข็ดเนาะเหมือนเข็ดแบบก็เลยยังไม่แบบเธอโสดมานานมากนะคุณจิงเถียนทั้งที่เธอก็สวยมากๆนะคะ คนเรามันก็จะมีอะไรบางอย่างที่เป็นปมอยู่ในหัวใจนั่นเองค่ะเอาละค่ะ อย่างไรก็ตามไม่มีอะไรในกอไผ่นะคะ แล้วก็คุณเฝิงเส้าเฟิงในตอนนี้เขาก็ยังจะเรียกว่าถ้าสถานะก็ยังโสดอยู่หลังจากหย่าร้าง แต่ว่าถ้ามีสาวอื่นขึ้นมาด้วยหรือเปล่าในตอนนี้ยังไม่มีข่าวใด ๆขึ้นมา ยังไม่มีข่าวใดๆนะคะ เอาไว้ให้มีอัปเดตก่อนแล้วเดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟังนะคะ ไม่พลาดแน่นอนค่ะ ส่วนยังไงดีผลงานก็ยังมีปะปายเนาะสำหรับเฝิงเส้าเฟิง แล้วก็ทางด้านคุณเจ้าลี่อิงเองตอนว่างเธอก็จะไปรับไปส่งลูกชายนะน้องเซียงเซียงไปโรงเรียนนะคะโอ้ยเธอน่ารักมากเลยนะคะเอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้แล้วกันนะคะ มีอะไรก็สามารถจะพูดคุยกันได้ที่ช่องคอมเมนต์นะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ